สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดี FC ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมช่องต้นกล้านาแซง มื้อนี้บ่าวต้นกล้ากะขนข้าวอยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ไปทางใดดอก ยังบ่ทันแล้วข้าว ข้าวก็ยังหลายพี่น้องเอ้ย ยังเต็มท่งพู้นแหละ มื้อนี้ก็มัดข้าวขนข้าว ขนข้าวสองคนกับน้องสาว บ่าวต้นกล้าก็ทั้งมัดทั้งขน ทีแรกให้น้องสาวขนคนเดียว น้องสาวขนข้าวผู้เดียว บ่าวต้นกล้าก็เป็นคนมัด บัดนี้บ่าวต้นกล้าก็หยุดมัดข้าวแล้วก็มาขนซอยกัน เพราะว่ามันค่ำแล้ว บ่าวต้นกล้าก็ฟ้าวขน เดี๋ยวมันสิมืด เฮาก็ฟ้าวขนแล้วก็ฟ้าวเมือบ้าน เดี๋ยวมันก็ค่ำก่อน ย่านมันค่ำก่อน มันสิบ่ได้หลายเวียก ฟ้าวเมือเวียกอยู่บ้านแน่ก็ปานนั้น บ่าวต้นกล้าจนบ่มีเวลาซักผ้าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็เสื้อผ้าเต็ม บ่ได้ซักเลย ตื่นมาก็ออกมานาโลด เมือค่ำก็เมื่อยบัดนี้ ก็บ่ได้ซัก มื้อนี้ก็เทิงมัดเทิงขนมื้อนี้ โอ้ย ยังบ่แล้วง่าย จะพาถิ่มลงหลายเด้อ ลงกองก่อน คันเฮาบ่ลงเรียงดีๆ มันก็ย่านบ่แจบ เฮาเรียงบ่แจบมันก็ มันสิเปลืองพื้นที่ มันสิกองใหญ่ พะแยงเฮาบ่หลาย มีบ่หลาย มีพะแยงหลาย ย่านมีบ่อนไว้ เฮาต้องเรียงให้มันละเอียด ขนข้าวสองคนกับน้องสาวพี่น้องเอ้ย บ่าวต้นกล้าก็บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่ายากเวียก โอ้ย เฮาก็ฟ้าวเนาะ เฮามีบ่หลายคนน่ะเด้ เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายคน มีแต่สองอ้ายน้องนี่ เฮาก็ฟ้าวแต่นำเวียก ก็เลยบ่ได้อัดคลิป คันว่าสิค่อยเฮ็ด สิไปย่างถ่ายคลิปอยู่หั่นก็บ่แล้วจักเทื่อเนาะ ก็เลยเหมาเทิงมัดเทิงขนซอยกัน มื้อนี้เฮาก็ได้สามรถ เฮาก็เริ่มขนประมาณบ่าย 3 เนาะ 3 โมง 3 โมงแลง มื้อเช้านี้เฮาก็มัด บ่ายโมงเฮาก็ลงมัดอีก ก็บ่าย 3 แล้วก็ขน เฮาก็ได้สามรถไถ นี่ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักรถเลยนี่ อีกสองรถก็ย่านมืดอยู่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> หายใจนำบ่อยากทันตอนลงขนข้าวอยู่ไฮ่นา โอ้ย เทิงขนเทิงแล่น เทิงเฮ็ดเทิงแล่น อีหยังคือเป็นหลุบลงนั้น มันเจือนเด้หะ เฮ็ดจั่งใด ขนข้าวเฮาก็แล่นขนพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้ว่าสิย่างเฮ็ด แล่นเฮ็ด มันบ่มีคนมามัดข้าวให้ซ้ำ แล้วก็สิหมดงบจ้าง <laughs> บ่แม่นแต่ว่าบ่มีคนมามัดให้ เงินสิจ้างก็แป้นกระเป๋า <laughs> เพราะว่าเฮาบ่หลายคน เฮาก็มีแต่จ้างกับจ้างเนาะ เฮ็ดแต่ คันค่อยเฮ็ดสองสามคนนี่มันก็บ่แล้วจักเทื่อ มันก็บ่ทัน เพราะว่าข้าวนั่นลงเบิดแล้ว ข้าวนั่นก้อยเบิด ก็เลยว่าจ้างเอา ฟ้าวหลายเวียก หลายเวียกหลายงาน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เหื่อออกจนเปียกเบิด โอ้ย ฮ้อนแฮงอีหลี ฮ้อน ฮ้อน จนเปียก เหื่อออก จนเสื้อเปียก ส่ำอาบน้ำ คันเฮามัดบ่ทันมันก็สิหล่นเมิดพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวนะ ผู้ จ้างตัดจนหมดท่ง บัดนี้ ย่านมัดบ่ทันมันก็สิปวกกัดเนาะ คันปลาในคันนา ตัวใดมันอยู่คันนาปวกกัด ปวกบ่กัดก็หล่นคือเก่า เพราะว่ามันหลายมื้อมันก็หล่น มันผ่อย เฟืองมันผ่อย เฮาก็เลยว่าเร่ง มื้ออื่นเช้าบ่าวต้นกล้าก็สิตั้งโมง เมือมื้อแลงแหละ บ่แม่นมื้ออื่นเช้า <laughs> เมือมื้อแลงก็สิตั้งโมงไว้ ตี 3 ก็ลุกมามัดข้าว ลุกมามัดข้าวตั้งแต่ตี 3 พู้นแหละ ออกมานานะ มัดก็บ่ได้ง่าย เพราะว่าข้าวเฮาตัดเอามันก็มัดยากแน่ มันก็หลายมัดกว่ากัน คันเฮาเกี่ยวมันก็สิบ่หลายมัดปานใด อันนี้เฮาตัดเอาเลย บัดนี้มันหลายบัดนี้ มันเฟืองหลายคันตัดเอานะ บ่คือเกี่ยวเด้ อันนี้เฟืองหลายมัด หลายมัดบัดนี้ เพื่อสิได้ เพื่อสิแล้ว หลักๆ ก็คือบ่าวต้นกล้ากับน้องน้ำฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลักๆ ก็ได้ ผู้เฮ็ด เป็นผู้เฮ็ด เป็นผู้เฮ็ดนา หลักๆ ก็คือเฮา แม่ตู้เพิ่นก็ เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ เฮาก็บ่อยากให้เพิ่นมาเฮ็ดนำ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็เป็นวิงเป็นเวียน <coughs> เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายอย่าง ตอนขนข้าว ตอนนั้นมัดข้าว เฮาก็บ่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าเฮารีบ ฟ้าว ฟ้าวมัด แต่เฮาก็บ่มีหลายคนเด้ น้องน้ำฝนก็มัดข้าว บ่าวต้นกล้าก็มัดข้าว ฟ้าวมัด บ่ค่อยมีเวลาสิถ่ายให้กัน มันยากพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีหลายคน เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดเวียกเนาะ มันมีแต่เฮ็ดนาอย่างเดียว เวียกหลายอย่าง เฮาก็ฟ้าวเฮ็ด แล้วก็ฟ้าวแล้ว แล้วก็ฟ้าวไปฮับจ้าง เพราะว่าคันคอยเฮ็ดอยู่นี่ เฮาก็สิบ่มีเงินซื้อกินแต่ละมื้อ หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอีกเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย หาเช้ากินค่ำ มันก็สิบ่หลายปานใด เพราะว่าเฮากองลงแบบละเอียด มันแจบ เฮาเรียงคักๆ มันก็บ่หลายปานใด คันถิ่มลงอย่างเดียวนะ โอ้ย ปานนี้นะ <laughs> ย่านนั้น กองชมพูนี่ปานนี้นะ อันนี้สามรถ สี่รถแล้วเด้นี่ สี่รถไถแล้วเนาะ กองก็บ่ใหญ่ปานใด เฮาก็สิลงไปขนข้าวต่อพี่น้องเอ้ย ลงขนข้าวอยู่ไฮ่นาพุ้นแหละ พู้นอยู่ไฮ่นาพุ้น ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ถึงบ่าวต้นกล้าสิบ่ค่อยได้ลงคลิปก็อยู่เป็นกำลังใจให้บ่าวต้นกล้าแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้อยๆ ของบ่าวต้นกล้าแหน่เด้อ ช่องเฮาก็บ่ทันใหญ่ ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้อยๆ ของเฮาแหน่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้นกล้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามรับชม กำลังใจให้ต้นกล้าตลอดไป บ่าวต้นกล้าฮักแพง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องต้นกล้านาแซง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง